สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ ย้อนคำทำนายโหรบุษริน ดาวพฤหัสจรเข้าราศีธาตุดิน เตือนระวังแผ่นดินไหวสึนามิ จากกรณีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ โดยมีศูนย์กลางที่ประเทศเมียนมา ขนาด 8.2 ความลึก 10 กิโลเมตร สร้างผลกระทบรู้สึกการสั่นไหวหลายพื้นที่ในประเทศไทย บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง และกรุงเทพ เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 28 มีนาคม อาจารย์บุษรินทร์ ปัทมาคม นักโหราศาสตร์ชื่อดังทำนายดวงชะตาไว้เมื่อ 3 มกราคม 2568 ในการให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ มติชนรายวัน และมติชนออนไลน์ โดยเผยถึงทิศทางดวงเมืองปี 2568 ว่า ตามบรรยากาศของการโคจรของดาวพระเคราะห์ 10 ดวงที่โคจรอยู่ในจักรวาลรอบโลก จะเป็นตัวบ่งชี้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในปี 2568 ซึ่งดวงเมืองจะดีในเรื่องของเงินต้นปี แต่ปลายปีนั้นจะตกดาวใหญ่ย้าย 4 ดวง มีพฤหัสบดีวงเล็บ 5 เสาร์วงเล็บ 7 อังคารวงเล็บ 3 ราหูวงเล็บ 8 ซึ่งจะเดินวิปริตทั้ง 4 ดวง ปี 2568 การโคจรของดาวพระเคราะห์โคจรวิปริตอยู่ 4 ดวง โดยเฉพาะดาวพระเคราะห์ดวงใหญ่หรือดาวพระเคราะห์หลัก ซึ่งจะทำให้เกิดผลกระทบดีร้ายกับบ้านเมือง และดวงบุคคลสำคัญของบ้านเมือง โดยเฉพาะผู้บริหารนักการเมืองเรียกว่าต้นปีดีปลายปีร้าย สำหรับภัยธรรมชาติให้ระวังแผ่นดินไหว เพราะดาวพฤหัสวงเล็บ 5 จรเข้าราศีพฤษภเป็นธาตุดิน และให้ระวังลมพายุแรงรวมไปถึงสึนามิ ส่วนน้ำท่วมจะมีบ้าง อาจารย์บุษรินทร์กล่าว คำทำนาย อาจารย์เป๊ก หมอผีสวรี เล่านิทานภัยพิบัติต่อเนื่อง แผ่นดินไหว เขื่อน น้ำ ตะวันตก ใบ้ประเทศที่ไม่ควรไป เป็นไวรัลไปทั่วโซเชียลกับคำทำนายของหมอดูชื่อดังใน TikTok อาจารย์เป๊ก หรือหมอผีสวรี ที่มี FC เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ที่ก่อนหน้าเกิดแผ่นดินไหว อาจารย์เป๊กได้ออกมาไลฟ์สด เปิดไพ่ทำนายดวงเมือง โดยให้ระวังจะเกิดแผ่นดินไหว ล่าสุดอาจารย์เป๊กหมอผีสาวรีได้ออกมาไลฟ์สดเล่านิทานอีกครั้ง เพื่อเตือนภัยต่อเนื่องให้ FC ตั้งสติและระมัดระวังตัว เตรียมพร้อมกันไว้ เล่านิทานเบาๆ เราจะไม่ทายแรงๆ ขอพยากรณ์ว่าให้ระวัง นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้น ยังจะมีอีก ถ้าเราไปไหว้พระแม่ธรณีที่ไหนก็ได้ ที่เรารู้สึกว่าเราศรัทธา ภัยแผ่นดินไหว เขื่อน น้ำ ไปโยงเอาเองแล้วกัน ย้ำ ภัยแผ่นดินไหว เขื่อน น้ำ เพิ่มให้อีกคำ ตะวันตก อาจจะเกิดปัญหาได้ ตั้งแต่วันนี้ไปจนกระทั่งถึงเดือนกันยายน จังหวัดที่มีพยางค์เดียว จะเกิดกลางคืนด้วย ก็ต้องดูแลให้ดี อาจจะไม่เกิดก็ได้ ก็หวังว่าจะไม่เกิด อยากให้ทุกคนอยู่ในความไม่ประมาท ชี้ประเทศที่ไม่ควรจะไปตอนนี้ จนถึงเดือนกันยายน นอกจากจะเกิดภัยพิบัติแล้ว ยังจะเกิดโรงปฏิกรณ์นิวเคลียร์ระเบิด ระเบิดปรมาณู อีกสักหน่อยนะใบ้ประเทศที่ไม่ควรไปในตอนนี้ ประเทศเพื่อนบ้านสองพยางค์ไกลหน่อยก็มีนะ หัวทองใกล้แคนาดา ประเทศสี่พยางค์อย่าเพิ่งไปช่วงนี้ ตั้งแต่เมษายนถึงกันยายน จะเกิดธาตุไฟกำเริบ ไฟป่า ภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินแยก ลาวา และโรงปฏิกรณ์นิวเคลียร์ระเบิด เรื่องใหญ่มากนะ ให้ระวังกันให้ดี 2568 ปีแห่งการหลอกลวงใหญ่ เจ้าคุณวราเตือนปี 2568 ระวังการหลอกลวงใหญ่ภัยพิบัติ น้ำไฟอย่างรุนแรง เจ้าคุณวราเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง คุยผ่านรายการไทยรัฐทอล์กเตือน 2568 ต้องระวังคอลเซ็นเตอร์ระบาดหนักมากขึ้น คนไทยอย่าปล้นไทยกันเอง ชวนลงทุนคอลเซ็นเตอร์ประเทศชาติจะเดือดร้อน หยุดโลกต้องรู้จักพอ ยาเสพติดจะเข้ามามากที่สุด และความสามัคคีแตกแยก ภัยพิบัติยังมี น้ำยังรุนแรง และไฟยังห้ามไม่ได้ 2568 เตือน น้ำยังมาเยอะ ระวังภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติน้ำยังมาเยอะ ปีมะเสงธาตุทอง อุทกภัยยังไม่หมด น้ำเยอะเชียงรายเยอะ อย่าสร้างทางขวางน้ำ สะพาน อย่าอยู่ในความประมาท ถนนที่ทรุดยังมีอีกเยอะ ปีหน้าพญานาคให้น้ำ แต่พญานาคตาบอดสองตัว ให้เป็นเครื่องเตือนใจ ไม่ควรประมาทเป็นทั่วโลก ปีหน้าน้องๆสึนามิ ห่วงคนใต้ เรารู้ เราควรป้องกันก่อน ยาเสพติดโรคเกี่ยวกับยุงไข้หวัดชนิดหนึ่งแต่เป็นไวหายไวอีกอย่างโรคไข้เลือดออกกินปิ้งย่างระวังมะเร็งชีวิตเรามีค่ายาปลอมอาหารเสริมผิดกฎหมายรัฐบาลควรจะคุ้มครองตรวจสอบปราบปรามป้องกันระบบทางเดินหายใจฝุ่นควันภูมิแพ้จะเกิดขึ้นเยอะถามว่าไฟยังมีไหมแน่นอนมี ปีหน้าน่ะจะเผามากกว่านี้นะเป็นปีเป็นหนี้สินวางเพลิงเผาโรงงานเผาตึกอาคารฝากรัฐบาลนั้นดูแลทางใต้หน่อยภัยทางใต้จะมีต้องมีการเยียวยาทางด้านของจิตใจความคืบหน้าย้อนคำทำนายนอสตราดามุสเมืองไทยผ่าดวงเมืองปี 2568 แผ่นดินไหววิปโยค แม่นจนขนลุกไปทั่วเมืองกับคำทำนายล่วงหน้าราวตาเห็นของอาจารย์โสรจะนวลอยู่เจ้าของฉายานอสตราดามุสเมืองไทยที่เตือนมาตั้งแต่ปลายปี 2567 ว่าปีงูไฟบาลัยกันปี 2568 จะเกิดแผ่นดินไหว ใจกลางเมือง ผู้คนทุกเข็นผลักประเทศไทยเข้าสู่ความวิปโยคต่อเนื่อง 3 ปีเต็มจนถึงปี 2570 ปี 2568 หนักกว่าปี 2567 เป็น 10 เท่าเพราะว่ามีโรคระบาดและภัยพิบัติแค่2เรื่องนี้คนก็ล้มตายไปเยอะอาจจะมีโรคร้ายที่เคยเกิดขึ้นแล้วด้วย ต้องบอกว่าเมื่อปี 2567 มีหลายเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นมากมายทั้งไฟไหม้รถบัส ดิไอคอน เรือจมเกิดความสูญเสียข่าวอื้อฉาวในวงการบันเทิงเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาคม 67 มันเกิดขึ้นจากดวงดาวทางโหราศาสตร์ดวงดาวนั้น เป็นราหูเพราะราหูเหมือนคนเกเรพอจะย้ายก็จะมาสร้างปัญหาให้ โดยเมื่อตุลาคม 2567 ราหูย้ายจากราศีขวามือสุดแค่ลงมาช่องเดียวก็หนักแล้วและราหูเป็นตัวแทนของเงา อะไรที่เป็นสีเทาเช่นธุรกิจสีเทาอะไรที่ผิดกฎหมายมันก็จะโผล่ขึ้นมาต่อไปนี้น่ะจากดาราเดี๋ยวก็จะมาเป็นบุคคลสำคัญเช่น นักการเมืองระดับชาติอาจารย์โสรจะให้สัมภาษณ์ไว้กับรายการไทยรัฐทอล์กเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2567